ครับสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปสุ่มแต้มเสาะหาดาวเด่นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะตามหา OVR 113 บวกครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับนะ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช๊อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาพี่น้องนะครับไปสุ่มแต้มเสาะหาดาวเด่นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังจะสุ่มหรือว่าจะเก็บสะสมแต้ม ต่อเวลาพิเศษนะครับนะสำหรับสัปดาห์แรกนะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะของลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นนักเตะไอคอนนะครับนะเท่าที่ผมกดสุ่มดูนะครับทำไมถึงรู้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ทราบนะครับ สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ ตรงนี้เขาจะระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า สัปดาห์แรกเนี่ยจะเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับที่เป็นนักเตะไฮไลท์เลย ถ้าเกิดว่าใครกดเข้าไปดูก็จะเห็นนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยคือเป็นระดับแนวหน้าเลยนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะรอเป็นสัปดาห์หน้านะครับ ก็ดูจากจำนวนวันนะครับ แล้วก็ในส่วนของสัปดาห์ต่อไปนะครับ ซึ่งของลิเวอร์พูลเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ 21 เดือน 11 นะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนทีก็จะเป็นวันที่ 4 เดือน 12 นะครับ แล้วก็รอดูในส่วนของสัปดาห์หน้าจะเป็นนักเตะตำนานของทีมไหนนะครับ อาจจะเป็นของเรอัลมาดริดนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับแต้มต่อเวลาพิเศษเสาะหาดาวเด่นนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับนะสำหรับใครที่ยังบั๊กอยู่นะเกี่ยวกับ OVR นะครับ OVR จะบั๊กแล้วก็ OVR จะลดลงนะครับ ผมแนะนำว่านะครับให้ลบบูทเก่าทิ้งก่อนนะครับนะแล้วก็เพิ่มใหม่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถแก้ได้นะครับนะสำหรับใครที่ OVR ทีมยังลดอยู่นะจาก OVR เดิมๆนะครับอยู่ที่119 120 121 นะครับลดเหลือแค่ 117 118 อะไรประมาณนี้นะครับ สามารถ เข้ามาลบบูทก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เพิ่มเข้าไปใหม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นักเตะนะครับยุครุ่งโรจน์นะครับ สัปดาห์ของเรอัลมาดริดนะครับ ตอนนี้ก็คือโรนัลโด R9 ครับได้ปรับใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเข้ามาเพิ่มในส่วนของคุณสมบัติต่างๆนะครับ เดิมทีแล้วนะครับของเขาน่าจะ มีแค่1คุณสมบัติเท่านั้นครับ รอบนี้ก็ที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นแก้เกมกับดักล้ำหน้านะครับ แล้วก็เป็นยิงบอลโค้งเลี้ยงเร็วยิงใส่ก้อย work rate ยังคงเหมือนเดิม แล้วก็ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับ โดยรวมแล้วผมก็คิดว่าถือว่าโอเคนะสำหรับใครที่ มีแต้มชิ้นส่วน 3,000 ชิ้นส่วน แล้วก็กำลังลังเลว่าจะแลกเป็นโรโด R9 หรือว่าจะไปเอาในส่วนของลาอูน signature นะครับนะผมอยากจะบอกไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ใช่สายคอนเทนต์นะครับ ก็คือผมแนะนำว่าให้เอาเป็นลาอูนดีกว่านะครับคุณจะได้ถึง3การ์ดนักเตะนะครับแล้วก็คุณจะได้ในส่วนของแต้มค่า XP นะครับนะที่เยอะมากๆนะครับ ก็คือเยอะกว่าโรโด R9 อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายคอนเทนต์นะครับหรือว่าชื่นชอบเป็นพิเศษเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นโรโด R9 นะครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายฟรีแบบทั่วไปหรือว่าเป็นคนที่ทำกิจกรรมเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีเพชรแดงสุ่มทุกวันทุกวันนะครับผมก็จะแนะนำนะครับว่าถ้าไม่ได้ชื่นชอบโรโด R9 เป็นพิเศษเนี่ยผมก็จะแนะนำประมาณว่านะครับก็คือนักเตะ OVR 115 กับนักเตะการ์ด signature เนี่ยก็คือมันแทบจะอยู่ในระดับเดียวกันเลยนะครับทำไมผมถึงแนะนำนะครับว่าให้เสริมทีมเสริม OVR ดีกว่าเสริมการนักเตะดีกว่าครับเดี๋ยวผมไปพูดถึงในส่วนของหมวดผู้จัดการทีมนะครับ ตอนนี้นะครับหมวดผู้จัดการทีมครับจากเดิมทีแล้วผมมีดาวมากกว่า30ดาวนะครับเกือบ40ดาวเลยนะครับน่าจะประมาณ 37-38 ดาวนะครับตอนนี้ครับร่วงลงมาเหลือแค่25ดาวเท่านั้นแล้วก็เจอแต่ทีมเนี่ยก็คือนี่ครับ OVR 120 บวกเนี่ย ที่เจอนะ แล้วก็เจอแต่ทีมตึงๆเท่านั้นครับมีแต่การ์ดนักเตะ signature ทั้งนั้นเลยนะครับบอกเลยว่าอันตรายมากๆนะครับสำหรับซีซั่นนี้สำหรับใครที่เป็นสายฟรีกึ่งสายฟรีนะครับหรือว่าเป็นสาย pass ต่างๆเนี่ยผมแนะนำว่า ให้เสริมการ์ดนักเตะ OVR 115 ดีกว่าไปเอาโรโด R9 นะครับผมโอเคนะครับนะสำหรับแนวทางในการเสริมทีมนะครับเพราะว่า OVR 115 เนี่ยทุกตัวอันตรายทุกตัวจริงๆนะครับทำยังไงก็ได้ครับให้ตาทีมของเราเนี่ยคือเต็มให้ได้ไวมากที่สุดนะครับจะดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการ OVR ทีมด้วยนะครับโอเคนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับนะสำหรับใครที่จะเสริมทีม มาครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปแลกแต้ม สอหาดาวเด่นกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้อะไรก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแลกแต้ม ต่อเวลาพิเศษนะครับก็จะใช้ทั้งหมด 20,000 แต้มนะครับที่เราได้มาจากรอบที่แล้วนะครับ ใช้ตัวไหนเอ่ยนะครับ เมื่อวานนี้ครับผมแรกผมได้เป็นเปอร์ตีนะเนี่ย112พยายามแล้วนะครับก็คือ113นะคือออกยากมากเลยผมก็เลยเอาเปอร์ตีก่อนนะครับสำหรับเมื่อวานนี้เนาะ โอเค 20,000 แต้มครับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ใครที่เข้ามารับชมครับยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับฝากกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เมื่อเช้าเราได้ลองสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะได้เป็นการ์ดนักเตะเป็นชุดฮีโร่ครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันต่อนะครับ ถ้ามันระบุเป็น OVR 113 เนี่ยก็คือให้ทุกคนนะครับสุ่มได้เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันระบุตำแหน่งชัดเจนนะครับถ้าแบบนี้ผมสุ่มเจอบ่อยมากนะครับกดรีอย่างเดียวเลยนะครับ โอเครอบแรกเรากดรีใหม่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ตำแหน่ง CB ครับรอบนี้โอเค สิ่งที่ผมต้องการนะอาจจะเป็นOVR 115 นะครับหรือจะเป็น Lucio ก็ได้นะครับ มา ลิเวอร์พูลครับ โอ้โหเนี่ย พอมันขึ้นว่าลิเวอร์พูลครับ การตั้งเตะตัวอื่นหายไปเลยนะ กดรีใหม่อย่างเดียวครับ มันก็แอบยากอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน ซื้อขายไม่ได้นะครับ มีใครสุ่มแล้วได้ตัวดีบ้างครับคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ ผมสุ่มยังได้แค่เปอร์ตีเองอ่ะ112ชุดฮีโร่อีกแล้วครับผม นอกจากจะเปลืองแต้มต่อเวลาพิเศษแล้วยังเปลืองเพชรด้วยนะครับ เพชรเราจะพอหรือเปล่านะครับ กองกลาง CM ครับรอบนี้โอ้โหมีเดอะเขานะครับแล้วเดอะเขาเรามีแล้วนะครับ ไม่ต้องการนะครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ไม่ได้กลัวว่าจะได้เดอะเขาอ่ะกลัวจะได้ตัวอื่นนะครับ RM ครับรอบนี้โอ้โห RM ไม่เอา ตำแหน่งนี้ไม่เอานะครับ จะได้ไหมเนี่ยทุกคน วันนี้ ซื้อขายไม่ได้นะครับ แล้วก็เปิดต่อครับ เป็นกองกลาง CM นะครับโอ้โหกองกลาง CM ตอนนี้เรามีโยนครับนะครับ ไม่ได้เลยทุกคน ชาตินี้จะเจอเขาไหมเนี่ยโอ้โห หายากจริงๆนะครับ ไอคอนนะครับโอ้โหรอบนี้ถือว่า ใช้ได้อยู่นะ อย่างน้อยๆก็จำกัด ไอคอนนะครับ ซื้อขายไม่ได้ มันจะมีการตั้งแต่ที่ซื้อขายได้ด้วยนะครับนะก็ไม่รู้ว่าใครมีใครสุ่มได้แล้วบ้างนะครับเมื่อวานเนี่ยผมสุ่มเจอนะครับแต่ว่า ผมสุ่มได้ เจอเป็นฟานไดนะครับมันได้ไป110นะแต่ว่าผมก็ไม่เอานะครับ สุ่มต่อนะครับ กดครับ CM ครับไอคอน CM ครับโอ้โหตอนนี้มีเจอราร์ดนะครับซีนดินซีดานนะครับแล้วก็เป็น วิล่านะครับโทนี่โค้ชครับลุกุลิตแบ็คแฮมนะครับเดี๋ยวดูเพิ่มเติมนะครับนี่ครับ โอกาสที่เราจะได้เวลอนนะครับหรือว่าโซกเตสเนี่ยคือเยอะมากๆเลยครับตอนนี้ก็คือกองกลางครับที่ผมมีอยู่ในทีมก็จะมีชวาสไตเกอร์กับลุกุลิตนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดสุ่มตอนนี้ก็ โอกาสที่เราจะได้110ประมาณสัก 70% นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรากดเจอ OVR เนี่ย เราจะได้แน่นอนคือ 100% เลยนะครับเป็นนักเตะ OVR 113 ครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกันนะครับมา350 แต้มครับ ครั้งต่อไปครับเราจะได้เป็น OVR 113 หรือเปล่าครับกดครับ เป็นนักเตะไอคอนครับ แล้วไอคอน โอ้โห แล้วทำไมมันขึ้นเป็นการ์ดเวลอนเนี่ย อันตรายนะทุกคน ขออีกรอบนึงมา ถ้าขึ้น OVR 113 เนี่ยคือลุ้นได้เลยนะครับ กดอีกรอบนึงครับ ขอเป็นตรงนี้ก็แล้วกันครับมา110ครับโอ้โหไม่รอดครับผม กด refresh อย่างเดียวครับ เนี่ยมันยากเหมือนกันนะทุกคน เราจะได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็ ขอข้ามไปแล้วกันนะครับนะสำหรับ EP นี้โอ้111ไม่ได้ครับกดรีอย่างเดียวเลย มันก็แอบยากอยู่นะทุกคน RM อีกแล้วครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับเราจะเติม FC Point แล้วก็มาเปิดแพ็คอีกนะครับ รอติดตามรอรับชมกันได้นะครับ เอา แล้วผมไปกดรีทำไมขออภัยครับเมื่อกี้มือลั่นจริงๆ ลืมนะครับลืม ซื้อขายไม่ได้นะครับ ตอนนี้แต้มต่อเวลาพิเศษเหลือแค่ 17,000 เท่านั้นนะครับ ไอคอนนะครับ ขอเป็นจอห์นบาร์นได้ไหม RW โอ้โห RW ตอนนี้ก็คือมีเอโต้แจซินโยนะครับ เอโต้เราก็ยังไม่เคยได้นะครับ มาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ถ้าได้เอโต้ก็โอเค113ครับ รอบนี้โอ้โหมีแจซินโยกับเอโต้นะครับ โอ้โห เอาไงต่อดีทุกคน เอโต้ เอโต้ก็อยากได้นะ มาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาแบบชัดเจนหน่อยนะครับ เป็นไอคอนนะครับ มันก็ไอคอนทั้งคู่อ่ะ โอ้โหรอบนี้ขึ้นมาน่าจะเป็นเอโต้ 100% นะครับ กดเลยครับ 12,000 แต้มนะครับ เราขอเลือกเป็นเอโต้กันแล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับผมนะสำหรับการนักเตะที่เราได้วันนี้ครับเสาะหาดาวเด่นนะครับ ก็เกือบจะไม่รอดนะครับ เราได้เป็นเอโต้ครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปรับกันก่อนเลยนะครับ กว่าจะหาเจอนะครับทุกคน เรียบร้อยครับตำแหน่ง RW ครับไอคอนนะครับผม เอโต้113นะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับนะสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาสุ่มให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับนะเดี๋ยว EP หน้านะครับ เราจะทำการเติม FC Point แล้วก็มาเปิดแพ็กกันต่อนะครับนะเพื่อที่จะหาเป็นการนักเตะ Signature หรือว่าจะเป็น Rodo R9 ครับ ตอนนี้เรามีแต้มชิ้นส่วนอยู่ทั้งหมด 2,000 ชิ้นส่วนนะครับ แต่ก็มีการนักเตะที่เรายังมีหลงเหลืออยู่ในทีมนะครับ เรายังไม่ได้ทำการแลกเปลี่ยนนะครับนะหลังจากที่เราได้เปิดแพ็คมารอบที่แล้วนะครับผมก็รอติดตามนะครับรอรับชมกันนะครับใน EP ต่อๆไปนะครับ ว่าเราจะเลือกแลกเป็น Rodo R9 หรือว่าจะเลือกแลกเป็นการ์ด Signature นะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของลาอูนนะครับ ตรงนี้เนาะจะใช้นักเตะทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็นลาอูน115นะครับ แล้วก็เป็นเดวิดแบ็คแฮม115ตำแหน่ง RM นะครับ แล้วก็จะเป็นคาซิยัสนะครับผมโอเคนะครับนะสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมพาร์ทเติม FC Point นะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีบริการนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป ทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยแน่นอน 100%ฝากกันไปด้วยนะครับ ไว้เจอใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับ